ขอกราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้านนอกอิสระ channel ครับ สำหรับคลิปนี้มาเล่นเกมเหมือนเดิมครับผมมาเล่นเกมออนไลน์ด้วยกันนะครับ ไปดูเกมกันเลยว่าเนื้อหาของเกมจะเป็นอย่างไร ไปดูคลิปกันเลยครับผม
มา ดูกัน เสร็จเราเสร็จ เสร็จ เสร็จ มา ที่เห็นอยู่ไหนไม่ใช่ไหม แล้วก็ย่องย่องไปกับเพื่อนนะ ย่องย่องก็ไปกับเพื่อน อ้าว อะไร อ้าว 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 อะไร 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 อะไรมาทำไม ยิงหัวเลยเนี่ย อ้าวอ้าวโดน เราก็โดนเหมือนกันนะ ยิงยิง อะไรวะ ไหน โอ้ปืนหมดลูกปืนหมดเฉยเลย ลูกปืนหมด อ้าว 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 อ้าวโดนหัว เราต้องยิงที่หัว ยิง อะไร มั่ว มา กระโดดทำไม โดดทำไมโดดทำไมโดดทำไม เร็ว โดดช่วยเพื่อน แน่ นี่ โดดทำไมนี่ ไหนไหน เดี๋ยวไปดู เอามา จะห้ามบังนะอย่าบังนะ อ้าวโดนจนได้ อะไร ตรงหัว อ้าวเราก็โดน ปืนไม่แรงปืนไม่แรง ปืนไม่แรงนะครับผม เราดูสิ มัน โอ้โหเดี๋ยวเกม หน้าเดี๋ยว เกมหน้าเดี๋ยว เอา ยังชอบยังชอบ อะไรโดนจนได้ อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง เอ้ย อะไร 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 โอ้โดนอีกแล้ว ผมไม่เข้าใจปืนเนี่ย ปืนนี้ไม่เข้าใจเลยปืนนี้ เป็นอะไร ดู อ้าว ไหน อ้าวอยู่ไหน อ้าว อ้าวล่วง ล่วงล่วง เก็บเศษล่างเปล่า ได้ปืนใหม่แล้ว เดินสิ อ๋ออยู่ข้างล่าง เรา แล้วเพื่อนไปทางไหน เพื่อนอยู่ไหน ข้างล่าง เดี๋ยวหาทางไปอยู่ ทางไป เดิน เอาเดิน อ้าว อ้าวเป็นไร อ้าวเป็นไร เดินไม่ได้เฉย อยู่ไหน อยู่ไหน เดินไม่ได้ใช่ไหมอะไร เดินช้าจะสิครับก็โดนสิครับก็โดนสิครับ ยิงตรงหัวอย่างเดียว โดนศีรษะยิงที่ศีรษะยิงที่ศีรษะนะครับ ยิงที่ศีรษะนะครับ คืออะไร มาสิครับมาสิครับ มาสิครับมาสิครับมาสิครับ มาสิครับมาสิครับ เหลือกี่คน มาสิครับ เดี๋ยวเราขอบูฟหน่อย ได้นะขึ้นเลยนะใครจะขึ้นก็ขึ้นได้นะ เอาไหน เอา ใครจะขึ้น ขึ้นไปได้ ข้างหลังเรา อ้าวอ้าวอ้าว move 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 เสร็จโจรเสร็จโจรสิครับ มา เขาบังคับ อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อ้าวโดนละ อ้าวโดนละ เร็วเร็ว เดินหน้าอย่างเดียวเรา เดินหน้าอย่างเดียวเลย เดินหน้าอย่างเดียว รถบินไปเลย บินไปเลย แล้วเสร็จแล้วไหน เพื่อนไปไหน หาเพื่อนก่อน ตามได้ละโตมาโดนเลย มาแล้วโดนเลย เราต้องใช้ลูกยาวลูกยาวเราอยู่ไหน ข้างใน เราโดนไหนหลัง เราไป อ้อมเขาอ้อมมา เขาอ้อมมาเราไปเหมือนกัน เมื่อกี้เราโดนข้างหลังนะ ดูว่าเราจะอ้อมไปยังไง เนี่ยไปข้างหลังนะเดี๋ยวข้างหลังนะ ขึ้นข้างบนดีกว่า ข้างบน ยัง เราต้องเล่นลูกยาว เล่นลูกยาวอย่างเดียว คืออะไร อ๋อ อะไร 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 ไม่เข้าใจ ต้อง โดนครับโดนสิครับโดนสิครับ โดนสิครับโดนสิครับ เอาปืนระเบิดเลย อะไร ผมเปลี่ยนปืนใหม่แล้วนะ ปืนเปลี่ยนใหม่ปืนเปลี่ยนใหม่ ปืนตัวเก่ามัน ไม่ ผมว่ามันยิง ผม ก็ต้องใจเย็นๆ ก็เลย ที่มันบอก อยู่ไหน อยู่ไหนครับผม ไหนเหรอ ไหนเหรอไหนเหรอ ขึ้นมาแล้ว เราถอยก่อน เราถอยก่อนเราถอยก่อน เราจะมาโมกตึ้ง เราจะขึ้นหุ่นเรา ไปทางไหน เราจะลุยมาเราจะมาลุย โดนแล้วโดนแล้ว อยู่ไหน โน่นโน่นโน่น โน่นโน่น อ้าวโดนแล้วโดนแล้วอ้าว นะลูกไก่ครับลูกไก่ ตรงหัว นี่ อ้าวโดนแล้ว โดนแล้ว ไหน ไหนก่อน ไหนก่อนที่ไหนอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย อะไร ไหน นี่เหรอเหรอ อ้าว อ้าว อะไร ต้องซุ่มยิงนะ มา เข้ามาสิครับเข้ามาสิครับ มาสิครับเข้ามาสิครับ ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ โดนยิงโดนยิง ไอ้นี่ ไหน ไหนไหนไหน เริ่มเกมกันเลยครับผมเริ่มเกมกันเลยครับผม เริ่มเกมกันเลย ทำไมไม่เดินไป ทำไมไม่เดินไป เราต้อง ย่องย่องไปนะครับผม เราจะยิงตรงหัวนะ เรามานะ เสร็จเราเสร็จเราเสร็จเรา ไม่มีละ เราจะเล่นลูกยาวนะครับเล่นลูกยาวนะครับผม เพราะว่า <coughs> เดี๋ยวดู นี่ไงนี่ไงนี่ไง โดนละ เราเสริมเพื่อน ไปแล้ว ตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป ตามเพื่อนไป โอ้โห เพื่อนเลย เราต้อง มาตัวนี้มาตัวนี้ เสร็จเราไง ถ้าเป็นลักษณะนี้ ไหน เพื่อนวิ่งไป ตามเพื่อนไปด้วย โดนแล้ว เข้าซ้ายเข้าขวาเข้าขวามา เข้าขวาโดนเลย ไหน ข้างหลังของเราก็มีนะ ข้างหลังเรานี่ ข้างหน้าเรานี่คนนึง แล้วเราจะ เราจะขึ้น มา โอเค ไหน นี่ไง นี่ไง เดินไป เดินไป ข้างหน้าเราคนหนึ่ง เดินไป เสร็จเราสิ ข้างหน้า ไหนคนหนึ่ง ข้างหน้านะ อะไร อะไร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  อะไรอะไรมาเข้ามาเข้ามา ข้างหลัง ก็เสร็จเราสิ ไหน นี่ หลบเหรอหลบเหรอ หลบเหรอหลบหลบหลบเหรอ สำหรับตอนนี้ ก็ หลังเรา ข้างหลังเรา ข้างหน้า 9 1เหลืออีก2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 ชนะเฉยเลย ทีมของคุณชนะนะครับผม โอเค
สำหรับคลิปนี้คนบ้านนอกอิสระ channel ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้แหละครับผมคลิปหน้าจะมาพบกันใหม่ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจคนบ้านนอกอิสระ channel ครับผม ขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณครับผม